นี่คือเรื่องราวของคุณฟลุกพนักงานการตลาดสาวที่ต้องเดินทางไปสัมมนาต่างจังหวัดคนเดียวเป็นครั้งแรกในชีวิตเหตุการณ์นี้ทำให้เธอจดจำไปตลอดกาลเย็นวันนั้นคุณฟลุกเช็คอินเข้าโรงแรมหรูแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมเธอได้ห้องพักหมายเลขสี่สองสองซึ่งอยู่บนชั้นสี่พอเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าห้องนี้เป็นเตียงคู่บัดดี้ที่ถูกจับคู่ให้นอนด้วยกันแต่พอเห็นห้องก็ถึงกับชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆว่าเธอนอนคนเดียวได้เลยนะเราว่าเราจะกลับไปนอนที่บ้านน่ะพูดจบเขาก็ลากกระเป๋าเดินทางออกไปทันทีทิ้งให้คุณฟลุกยืนงงอยู่คนเดียวตอนนั้นคุณฟลุกก็ไม่ได้คิดอะไรมากกลับรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่จะได้นอนคนเดียวสบายๆแต่หลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จแล้วเดินออกมากลับได้ยินเสียงน้ำไหลดังมาจากในห้องน้ำทั้งที่ในห้องไม่มีใครอยู่เลยพอเปิดประตูเข้าไปดูเสียงก็หยุดพอเดินกลับออกมาเสียงก็ดังขึ้นอีกเป็นแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนเธอเริ่มแน่ใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เสียงจากห้องข้างๆแน่นอนคืนนั้นคุณฟลุกพยายามข่มตานอนทำใจดีสู้เสือไปจนกระทั่งเวลาประมาณตีสองเสียงประตูห้องน้ำก็ค่อยๆเลื่อนออกเองช้าๆคลือพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยออกมาจากช่องแอร์มันเป็นกลิ่นที่คล้ายกับซากศพที่เริ่มอืดแล้วคุณฟลุกตกใจมากรีบกลั้นหายใจนอนตัวแข็งทื่อไม่กล้าแม้แต่จะลืมตาแต่แล้วเธอกลับได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นช้าๆอยู่ข้างหูของเธอเองวินาทีนั้นสัญชาตญาณสั่งให้เธอลืมตาขึ้นมาดูคือผู้หญิงผมยาวหน้าตาบวมช้ำดำคล้ำนั่งยองๆจ้องมองเธออยู่ข้างเตียงคุณฟลุกกรีดร้องสุดเสียงพุ่งตัวคว้าโทรศัพท์กับคีย์การ์ดแล้ววิ่งออกจากห้องไปทางน้ำตาเธอรีบวิ่งขึ้นไปเคาะห้องรุ่นพี่ที่พักอยู่ชั้นห้าพอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังรุ่นพี่ก็ได้ตัดสินใจลงมานอนเป็นเพื่อนที่ห้องสี่สองสองแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นหลังจากลงมานอนได้ไม่ถึงสิบนาทีกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นเดิมก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกเสียงนั้นคุณฟลุกตัวสั่นด้วยความกลัวพยายามปลุกรุ่นพี่ที่นอนอยู่ข้างๆแต่คำตอบที่ได้กลับมาคือกูใส่หูฟังไม่ได้ยินอะไรเลยเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองรีบหนีออกจากห้องนั้นไปนั่งรอจนฟ้าสางที่ล็อบบี้ก่อนจะมาทราบทีหลังว่าห้องสี่สองสองเคยมีเหตุการณ์หญิงสาวถูกฆาตกรรมในนั้นจริงๆทุกวันนี้คุณฟลุกยังจำเหตุการณ์นั้นได้ไม่ลืมและมันทำให้เธอรู้ว่าบางครั้งที่เราคิดว่าอยู่คนเดียวมันอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปเพราะบางห้องอาจจะไร้คนแต่ไม่เคยว่างจากวิญญาณที่ยังรอใครบางคนกลับมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ